สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับรับประกันได้เลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ โอเคครับมาเลยครับ วันนี้ท่านใดที่เฝ้ารอนะฮะสายกระบะนะฮะ สอบถามกันมาอย่างมากเลยนะครับหลายๆท่านเฝ้ารอกระบะจากอุดรรถบ้านเรานะครับมาแล้วครับ กระบะแสนกว่าบาทนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ 3.0G Good เลยครับผมเชิญชมครับ เป็นรถยนต์ Toyota Hilux Tiger D4D ครับ 3.0G Good ครับ เครื่องยนต์ตัวท็อปสุดเลยครับ 3,000 cc ดีเซล commonrail นะครับ รุ่นท็อปสุดครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับของโฉมนี้ครับ ปี 2004 แท้ๆเลยครับหรือ 2547 ครับผม สวยงามกิ๊บๆเลยครับเป็นรถญาติผมเองนะฮะนามสกุลเดียวกันเลยครับผม นี่ครับ ใช้มาอย่างดีเลยนะครับไม่เคยลุยไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ รถบ้านนะครับวิ่งถนนดำตลอดครับผม สวยกริบเลยครับ 3.0G Good นี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 commonrail แล้วก็มี Airbag ABS ด้วยนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับหายากนะครับ สวยงามครับ ตัวถังสวยครับเดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมโครงสร้างเดิมหมดทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ รถบางทุกจุดครับ สีสวยเลยนะฮะนี่ชมสีเลยครับสีน้ำตาลนะฮะ สีนี่เป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะฮะ สีนี้ยอดนิยมสุดๆเลยนะครับ สีสวยเดิมสนิทครับ นี่ฮะสภาพสีสวยเงาวาบเลยครับ สีสวยอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 99% ครับสีสันใหม่ๆใสๆเลยครับผม เชิญชมได้เลยนะฮะนี่ฮะ สวยงามมากครับสีเสือ ให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะฮะ สภาพสีสวยๆแบบนี้ครับ อุดรรถบ้านรายงานชัดเจนครับ สีสวยเงาวับไม่มีคลื่นเลยนะฮะไม่มีจุดหนาเลยนะครับบางกริบครับ ยางมิชลินครับผมนี่ครับล้อแม็กสวยๆเลยครับ แม็กสวยมีเสน่ห์ครับยางมิชลินดอกสวยเลยนะฮะ นี่ครับ ชมดอกเลยครับ ปี 2017 ครับยางสภาพดีมากครับดอกหนาๆครับผม รถคันนี้นี่ใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับ รับรองเลยฮะรถคันนี้สุดยอดครับ รถญาติผมเองนะฮะ ดูแลมาอย่างดีเลยนะฮะ ท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะเครื่องยนต์ตัวท็อปนี่ขับสนุกขับมันมากเลยนะครับ ยอดเยี่ยมนะฮะ ภายในสวยกริบครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ มีสเกิร์ตบันไดข้างมาด้วยนะฮะหล่อมากเลยนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ ชมภายในกันเลยครับ ภายในสวยเรียบร้อยมากแล้วฮะ ตัวท็อปสุดครับผม เดี๋ยวเปิดกระจกไฟฟ้าให้ชมนะฮะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะฮะนี่ฮะผมขอลดกระจกลงนะฮะเพราะฟิล์มค่อนข้างเข้มเดี๋ยวรูปจะออกมาไม่ชัดนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนี่ครับชมเลยฮะชัดๆเลยฮะ นี่ครับผม เลขไมล์ครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 210,000 กิโลครับ ไมล์แท้ๆสดๆเลยนะครับใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้ครับ ตัว 3,000 D4D นี่ขับ มันมากเลยนะฮะ เกียร์เกินนี่เข้าปูดปาดปูดปาดเลยนะครับ พวงมาลัยสวยเลยครับนี่ครับแอร์แบ็กนะฮะ ชมเบาะเลยฮะนี่เบาะหนังครับผม two-tone ครับ สวยกริบเลยครับผมสภาพเบาะนะครับ นี่ฮะ ชมเลยครับสวยงามมากเลยนะครับ เบาะสวยๆเลยครับภายในเรียบร้อยมากครับ เครื่องเสียงลายไม้เนี่ยฮะ เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับนี่ครับ ชมเลยนะฮะนี่ไม่มีโทรมเลยครับ รถกระบะที่อยู่ในสภาพนี้นี่บอกได้เลยครับหายากครับผม สวยงามมากครับ แคบด้านหลังนะฮะ นี่ฮะ กว้างขวางนะฮะนั่งนี่เบาะนุ่มสบายเลยนะครับ สุดยอดมากครับคันนี้ครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ ประตูแน่นนะครับไม่มีหลวมไม่มีตกนะครับทั้งสองบานนะฮะซ้ายขวา ลายไม้สวยๆสดๆเลยครับ คอนโซลครับผม นี่ครับ มีลำโพงมาด้วยครับตรง บริเวณด้านหน้านะฮะซ้ายขวาครับ ชมกันแบบชัดๆเลยครับอุดรรถบ้านนะฮะ เกียร์ธรรมดา5 สปีดครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับเกียร์แน่นคลัตช์นุ่มนะครับ ไม่มีหลุดเลยนะครับสภาพเกียร์สภาพ คลัตช์เคิร์ดสมบูรณ์ครับการขับขี่ช่วงล่างดีมากเลยครับ ภายในสวยชัดเจนมากครับให้ชมกันชัดๆครับ ภายในนี่เด่นมากเลยนะครับรถคันนี้ครับ สวยกริบครับ รถกระบะสวยๆแบบนี้ครับ ไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนนะครับกระบะนี่เราคัดมาอย่างดีเลยนะฮะเพราะว่ารถโทรมเนี่ยผมไม่เอามาเลยฮะถ้าเป็นกระบะโทรมๆเน่าๆไม่เอามาเลยนะครับต้องสวยๆแบบนี้ครับ และนี้นี่เป็นรถญาติผมเองนะฮะนี่เปิดตรงนี้นะฮะ ก้าวขึ้นด้านนี้เลยครับสะดวกสบายครับ เบาะทำมาดีมากครับ สวยนุ่มเลยครับผม นี่ครับมีลำโพงซ้ายขวาฮะ เบาะหลังในแคป เข้าไปนั่งได้เลยครับกว้างขวางครับผม สุดยอดมากครับสวยงามฮะสเกิร์ตบันไดข้างอย่างเท่เลยนะครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ มาชมด้านท้ายกันเลยครับ ไฟทงไฟท้ายสวยๆใสๆเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามครับ ไฟเบรกดวงที่3ครบถ้วนเลยฮะ เปิดกันเลยครับ กระบะนี่กระบะเดิมๆครับไม่ได้หุ้มแม็กไลเนอร์นะครับ เราจะดูได้เลยครับว่ารถใช้งานมาโทรมไม่โทรมครับไม่มีอะไรครอบเลยฮะ อาจจะมีรอยบ้างฮะนี่ฮะรอยสีนะฮะขีดข่วนนะครับเป็นเรื่องปกติครับของรถกระบะครับ แต่ไม่โทรมเลยนะฮะไม่บรรทุกหนัก ไม่บรรทุกหินปูนทรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถกระบะที่มีกระบะอยู่ในสภาพแบบนี้ถือว่าสวยจัดแล้วนะครับนี่ครับ ริ้วรอยนี่เห็นกันชัดๆเลยฮะแบบนี้ครับไม่มีโทรมเลยฮะ ไม่โทรมไม่ผุนะฮะ เดิมๆครับไม่มีชนล้าน%ฮะ มีชนยินดีรับคืนเลยครับนี่ฮะ ตะขงตะเข็บเดิมทุกจุดครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผมนี่ครับชัดๆเลยนะฮะ สภาพเยี่ยมมากเลยนะครับคันนี้ครับ รถกระบะนี่น่าใช้งานมากครับอเนกประสงค์เลยฮะขนข้าวขนของได้สบายเลยครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ ภาษีนะฮะกลางปีหน้าเลยครับมิถุนายนปี65เลยนะครับ มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยครับผม หน้าตาหล่อแบ๊วมากครับนี่ครับ ชมเลยนะครับ ไฟนงไฟหน้า สวยงามมากครับ นี่ฮะกระจังหน้านี่เปลี่ยนมาแบบ ตัวใหม่รุ่นของ สปอร์ตไรเดอร์ตัวท็อปเลยนะฮะนี่ฮะ กระจังหน้านี่ใส่ตัวใหญ่มาเลยครับสวยงามครับ รถเดิมๆฮะ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับผมชมได้เลยนะครับ นะฮะไล่ชมเลยฮะสติกเกอร์ครับนี่ครับ คานหน้าสวยๆเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ฮะตัวเลขบนคานนี่อยู่ครบถ้วนเลยครับ คานเดิมไม่เคยทำสีนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆไม่เคยทำสีครับ นี่ฮะ รถสวยกริบเลยครับ ใส่โช้คฝากระโปรงนะฮะโช้คฝากระโปรงซ้ายขวาเลยครับเวลาเปิดนี่เด้งเลยนะฮะนี่ครับ ปี2004แท้ครับเพจนะฮะอยู่ครบถ้วนเลยครับ รถปี2004แท้ๆครับ สวยงามมากครับซ้ายขวาน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ สวยงามมากเลยฮะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ฝากระโปรงเดิมรถเดิมๆเลยฮะรับประกันครับมีชนยินดีรับคืนครับ เครื่องยนต์ D4D 3,000 cc ครับ commonrail 16 วาล์วเทอร์โบครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องเดินดีเดินเพราะสุดๆเลยนะครับ สวยๆใสๆเลยครับ รถนี่สภาพงดงามมากนะครับ เทอร์โบนี่ ฮะ ทำงานสมบูรณ์ครับทุกรอบเลยนะครับอัตราเร่งดีมากนะครับ สภาพเครื่องยนต์สภาพช่วงล่างนะฮะคลัตช์เกียร์ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ รถคันนี้ขับขี่ดีมากเลยนะครับ รับรองเลยครับท่านใดได้เคยลองแล้วตัว 3,000 D4D นี่บอกเลยครับลองแล้วจะติดใจนะครับไม่ลองไม่รู้นะฮะ การขับขี่อัตราเร่งต่างกับเครื่อง 2,500 เยอะครับคนละเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามได้มาได้เลยครับตามหมายเลขด้านล่างครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับผม โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม